โอเคนะครับ วันนี้ เรื่องแรกก่อนนะครับในเช้านี้ก็คือเรื่องของศัพท์วิชาการและวิชาชีพนะครับเราเรียนเรื่องของคำทับศัพท์กับศัพท์บัญญัติไปแล้วครูขอทวนก่อนนะครับเรื่องของคำทับศัพท์กับศัพท์บัญญัติจำได้ไหมเอ่ยว่าคำทับศัพท์นะครับเรายืมคำภาษาต่างประเทศมานะครับแล้วเราเรียกตามเสียงเดิมของมันเลยนะครับอันนี้เราจะเรียกคำทับศัพท์แต่ถ้าหากเรามีการสร้างคำศัพท์ใหม่ใช้อันนั้นเราจะเรียกว่าอะไรครับ เราจะเรียกว่าศัพท์บัญญัติถูกไหมครับซึ่งศัพท์บัญญัติมันจะเกิดจากการวิธีการบัญญัติศัพท์ขึ้นนะครับวิธีการบัญญัติศัพท์นักเรียนจำได้ไหมเอ่ยเราจะเอาคำภาษาไทยบวกภาษาไทยก็ได้นะครับจะเอาคำบาลีสันสกฤตที่มีอยู่แล้วก็ได้หรือจะสร้างเป็นคำสมาสก็ได้นะครับหรือจะเป็นลูกผสมระหว่าง
อังกฤษ
คำภาษาไทยกับคำภาษาอังกฤษก็ได้นะครับนี่คือลักษณะของ
มันดูชื่อยังไง
คำศัพท์บัญญัตินะครับทีนี้จากทับศัพท์และศัพท์บัญญัตินะครับ
อ้ายที่มนุษย์
นำมาสู่ในเรื่องของวันนี้นะครับเรื่องของศัพท์วิชาการและวิชาชีพครับ ทีนี้อย่างถ้าใครเคยดูละครรักฉุดใจนายฉุกเฉินนะครับถ้าใครเคยดูละครเรื่องนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่าเฮ้ยบางคำศัพท์เราไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะครับตัวอย่างบางคำศัพท์เราไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยเป็นเพราะอะไรเพราะว่า คำศัพท์เหล่านั้นนะครับเป็นศัพท์เฉพาะ ในวิชาชีพนั้นๆนะครับอย่างเรื่องเนาะ3คำแรกนะครับเราก็จะมีคำว่า pulse นะครับ pulse ตรงนี้เป็นคำทับศัพท์ถูกไหมครับเราบัญญัติเป็นคำว่าอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ BP นะครับก็ เราบัญญัติเป็นคำว่าความดันโลหิตนะครับความอิ่มตัวของออกซิเจนในเลือดนี่ก็เป็นคำที่เราบัญญัติขึ้นนะครับแล้วนักศึกษากลุ่มนี้นะครับ นักศึกษากลุ่มนี้ก็คือนักศึกษา extern นะครับ extern เราจะใช้เรียกแทนนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 6 ก่อนที่จะจบ ออกไปเป็นแพทย์นะครับกลับมาเป็น intern เนาะเพราะฉะนั้นคำศัพท์เหล่านี้ครับ คำศัพท์ที่เราพบในละครในรักฉุดใจนายฉุกเฉินทำไม บางคำเรารู้ถูกไหมอย่างอัตราการเต้นหัวใจเนี่ยเรารู้นะครับความดันโลหิตเรารู้แต่บางคำดูอย่างผลเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ทางสมอง CT scan นะครับอย่างเงี้ยมันเป็นศัพท์เฉพาะทางถูกไหมลูกซึ่งคำศัพท์ในวงการวิชาการวิชาชีพต่างๆก็จะมีความแตกต่างกันแต่สิ่งที่เหมือนกันคืออะไรสิ่งที่เหมือนกันคือมันมีการใช้คำศัพท์อยู่2ประเภทเหมือนกันคือจะใช้เป็นคำทับศัพท์ก็ได้อย่างคำว่า case order หรือจะใช้เป็นศัพท์บัญญัติก็ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูครับคำศัพท์ที่ใช้ในวงการวิชาการและวิชาชีพต่างๆนะครับเราจะเรียกว่าศัพท์ทางวิชาการและวิชาชีพซึ่งในประเทศของเรามีคำศัพท์ในวงการวิชาการและวงการวิชาชีพเยอะมากนะครับ วันนี้เราจะมาดูครับว่าคำศัพท์เหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับคำศัพท์ทางวิชาการนะครับหรือวิชาแขนงต่างๆเนี่ยส่วนมากมันจะเกิดจากการยืมคำนะครับยืมคำต่างประเทศเข้ามาใช้ในภาษาไทยแล้วเราจะใช้วิธีการทับศัพท์หรือวิธีการบัญญัติศัพท์ขึ้นนะครับซึ่ง เราจะมีหน่วยงานที่สำคัญนะครับแน่นอนที่สุดครับวงการเกี่ยวกับคำศัพท์คือวงการใดครับ ราชบัณฑิตยสถานนั่นเองนะครับราชบัณฑิตยสถานจะเป็นหน่วยงานที่บัญญัตินะครับ ศัพท์ขึ้นนะ ทีนี้ใครที่เปิดไมค์อยู่นักเรียนปิดไมค์แป๊บหนึ่งนะครับ ครูเช็คก่อนมีใคร ยังไม่ได้ปิดไมค์ณัฐกรณประพัฒน์นะครับปิดไมค์ ณัฐกรนะครับปิดไมค์ด้วยประภาวลินปิดไมค์ด้วยนะครับอนันดา นะครับ อิสรีนะครับปิดไมค์ด้วยนะครับใครที่เพิ่งเข้ามานักเรียนปิดไมค์ด้วยนะครับ เนาะจะได้ไม่รบกวนเพื่อนนะโอเคครับต่อนะครับ ทีนี้ราชบัณฑิตยสถานก็จะเป็นหน่วยงานหลักที่บัญญัติศัพท์ขึ้นใช้นะครับรวมไปถึงสมอ.ก็คือสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับวงการอุตสาหกรรมนะครับสสวท.แน่นอนวิชาคณิตวิทย์ที่เราเรียนกันอยู่ตำราเรียนนะครับก็มาจากสำนักงานส่งเสริมการ สอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับหรือสสวท.ก็จะมีการบัญญัติศัพท์เกี่ยวกับวิชาการทางคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างคำศัพท์ในแต่ละประเภทกันอันนี้มีในหนังสือนะครับ อย่างเช่นคำว่ากิจกรรมจำได้ไหมเอ่ยกิจแปลว่างานกรรมแปลว่าการกระทำกิจกรรมนะครับจึงเป็นการบัญญัติศัพท์นะครับมาจากภาษาบาลีสันสกฤตที่เราเรียกว่าการ ผสมคำแบบบาลีสันสกฤตเราเรียกว่าคำสมาสนั่นเองนะครับบัญญัติมาจากคำว่า activity นะครับประกาศนียบัตรนะครับบัญญัติมาจากคำว่า certificate นะครับประกาศนียบัตรมาจากสองคำถูกไหมประกาศนะครับบวกนียะบวกบัตรนะครับนียะอนียะแปลว่าควรจุดจุดพึงจุดจุดควรจะน่าจะจุดจุดมันจึงแปลว่าบัตรก็คือใบนะครับใบที่ควรจะประกาศให้ทุกคนรู้นะครับใบนี้ก็ใช้ในการจบการศึกษานั่นเองเนาะ ต่อไป secondary second คือลำดับที่2นะครับ second คือลำดับที่2ถ้าลำดับแรกเราเรียกอะไรลูก เราเรียกว่า primary นะครับ primary secondary นะครับ primary คือแรกเริ่มประถมนะครับเพราะฉะนั้นขั้น primary school ก็คือโรงเรียนประถมศึกษา ต่อมาลำดับที่2 secondary คือโรงเรียนมัธยมศึกษานะครับ มัธยมมัธยะนี่แปลว่าสูงสุดขออภัยครับแปลว่าส่วนกลางเนาะส่วนอุดมศึกษาอุดมแปลว่าสูงสุดนะครับ ต่อไปโรงเรียนสาธิตนะครับก็มาจากคำว่า demonstrate school นะครับเพราะฉะนั้นสังเกตเห็นได้ว่าคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา มันก็เป็นคำศัพท์ที่อยู่ใกล้ตัวเราทั้งนั้นนะครับ ต่อไปคำศัพท์ทางด้านวิชาการนะครับศัพท์ทางด้านวิชาการชื่อก็จะเกี่ยวข้องกับชื่อวิชาต่างๆนะครับหรือองค์ความรู้ต่างๆอย่างเช่นเราทำ pre-test ไปตอนนั้นคำว่ากิมิวิทยานะครับกิมิกิมิตรงนี้แปลว่าหนอนนะครับนักเรียนจดไว้ด้วยกิมิแปลว่าหนอนนะครับกีตะวิทยากีตะคือวิชาที่ว่าด้วยแมลงนะครับ ปีแสงก็บัญญัติมาจากคำว่า light year ตรงตัวเลยนักเรียนเห็นนะครับทีนี้คำว่าปีแสงเคยอธิบายไปแล้วว่ามันเกิดจากการนำคำภาษาไทยมาประกอบกันถูกไหมครับ ปีบวกแสงตรงนี้เป็นหน่วยระยะทางเนาะไม่ใช่หน่วยของเวลานะครับมลพิษก็บัญญัติมาจากคำว่า pollution นะครับ มลพิษก็มาจาก pollution นะ ต่อไปศัพท์ทางด้านการแพทย์ศัพท์ทางด้านการแพทย์ส่วนใหญ่จะเป็นชื่อแผนกถ้าสังเกตง่ายๆนะครับจะเป็นชื่อแผนกในโรงพยาบาลนะครับชื่อการรักษาต่างๆนะครับอย่างเช่นแผนกตจะไม่อ่านว่าตดนะอ่านว่าตจะวิทยานะตจะวิทยามาจากคำว่า dermatology นักเรียนจดรากศัพท์ไว้เลยนะครับ derm ตรงนี้ derm derm รากศัพท์จะหมายถึงผิวหนังนะครับเพราะฉะนั้นจะมีสบู่ถ้าใครเคยได้ยินสบู่เดิมมาพอนนะครับเดิมมาพอนนะครับ สบู่ เดิมสกินเดิมเพียวเดิมเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับผิวหนังทั้งสิ้นนะครับซึ่งตรงกับคำภาษาบาลีคือคำว่าตจะนะครับ ต่อไปแอนติบอดีอันนี้เป็นคำวิชาการนะครับเป็นศัพท์ทางด้านการแพทย์ที่เกิดจากการทับศัพท์นะครับแอนติบอดี ส่วนศัลยแพทย์อุบัติเหตุนะครับอันนี้ก็เป็นคำศัพท์นะครับที่เกิดจากการสมาสคำนะครับสันที่แปลว่าความทุกข์นะครับบวกแพทย์ไม่ได้หมายถึงแพทย์ที่มีแต่ความทุกข์นะครับแต่ศัลยแพทย์คือ แพทย์ที่บรรเทาความทุกข์เพราะเราเกิดอุบัติเหตุเราก็ต้องไปหาหมอศัลยแพทย์ถูกไหมลูก ไปหาหมอศัลยแพทย์เพื่อให้เขาศัลยกรรมนั่นเองนะครับเย็บแผลผ่าตัดต่างๆนะครับก็เป็นคำศัพท์ทางการแพทย์ อุบัติเหตุนะครับก็เป็นคำศัพท์ทางด้านการแพทย์เช่นเดียวกันนะครับ มาจาก accident ต่อไปคำศัพท์ทางด้านธุรกิจในยุคปัจจุบันเนี่ยเราเจอเยอะมากเลยนะครับ คำศัพท์ทางด้านธุรกิจนะครับอย่างเวลาเล่นหุ้นถูกไหม ปัจจุบันในเทรดทางด้านหุ้นตลาดหุ้นเนี่ยเรามีแนวโน้มที่จะ คนสนใจที่จะเยอะมากขึ้นนะครับเราก็เลยมีคำศัพท์ทางด้านธุรกิจเพิ่มมากขึ้นด้วยอย่างเช่นคำว่า เงินปันผลนะครับเงินปันผลตรงนี้นะครับมาจากบัญญัติมาจากคำว่า dividend นะครับ divide แปลว่าอะไรครับ divide divide คือการแบ่งถูกไหมครับ ในศัพท์ทางคณิตศาสตร์นะครับ divide ก็คือการหารการแบ่งนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น dividend ก็คือเงินปันผลนั่นเองนะครับต่อไปคำว่าผู้บริโภคนะครับผู้บริโภคก็บัญญัติมาจากคำว่า consumer นะครับ ต่อไป reserve fund นะครับ reserve fund ก็บัญญัติมาจากคำว่าทุนสำรองนะครับแล้วก็ธนาคารนะครับบัญญัติมาจากคำว่า bank นะครับแต่ถ้า เงินที่เราใช้แบงค์ร้อยแบงค์20แบงค์50อันนี้มันมาจากคำว่า bank note เราเรียกว่าธนบัตรนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างศัพท์ทางด้านธุรกิจนะครับ ต่อไปคำศัพท์ทางด้านคณิตศาสตร์นะครับอย่างเช่นคำว่าจุดทศนิยมนะครับที่เราเรียนไปจุดทศนิยมบัญญัติมาจากคำว่า decimal point นะครับ deci deca แปลว่าอะไรครับ deca ทศะก็คือ10นั่นเองนะครับ ทศะแปลว่า10นะต่อไปแผนภูมิก็บัญญัติมาจากคำว่า chart นะครับสมการแปลว่าเท่ากันถูกไหมลูกบัญญัติมาจากคำว่า equation นะครับ equal คือเท่ากันนะครับการเท่ากันต่อไป statistic คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดตรงนี้ statistic นะครับคนส่วนใหญ่เข้าใจว่ามันเป็นคำทับศัพท์แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่คำทับศัพท์นะครับ statistic บัญญัติเป็นสถิตินะครับอันนี้เป็นศัพท์บัญญัติคือเสียงมันมีความใกล้เคียงกันก็จริงนะครับแต่คำว่าสถิติเป็นการที่เราเอาคำบาลีสันสกฤตที่มีอยู่แล้วเนี่ยมาใช้ในภาษาไทยเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เอาคำที่เป็นคำภาษาอังกฤษมาใช้อย่างนี้จึงเรียกว่าศัพท์บัญญัตินะครับ เรื่องของเลขาคณิตก็เป็นคำศัพท์ทางด้านคณิตศาสตร์นะครับตรีโกณมิติก็เป็นศัพท์บัญญัติทางด้านคณิตศาสตร์นะครับชื่อเรื่องในวิชาคณิตศาสตร์ทั้งสิ้นนะครับ ต่อไปศัพท์ทางด้านวรรณคดีนะครับคำศัพท์ทางด้านวรรณคดีอย่างเช่นชื่อภาพพจน์ที่เราเรียนไปนะครับเมื่อตอนเทอมหนึ่ง personification person แปลว่าบุคคลถูกไหมครับ nification คือปฏิกิริยาหรือสิ่งที่ทำให้เป็นบุคคลเราก็เลยบัญญัติเป็นคำว่าบุคลาธิสถานนะครับมันมาจากคำว่าบุคคลบวกอธิษฐานก็เป็นบุคลาธิสถานนะครับอธิษฐานให้สิ่งเหล่านั้นทำหน้าที่นะครับหรือทำการกระทำต่างๆเหมือนกับคนนะครับต่อไปคำว่าสัญลักษณ์นะครับสัญลักษณ์บัญญัติมาจากคำว่า symbol นะครับ symbolic นะครับสิ่งที่เป็นตัวแทนนะครับ ต่อไปคำว่า satire นะครับ satire บัญญัติเป็นคำว่าการเสียดสี การเสียดสีตรงนี้ไม่ได้เป็นของวิชาฟิสิกส์นะครับ การเสียดสีตรงนี้เป็นลักษณะของการพูดเสียดสีประชดประชันในทางวรรณคดีวรรณกรรมนะครับ ต่อไป aesthetic บัญญัติเป็นคำว่าสุนทรียะนะครับ อันนี้ก็เป็นคำศัพท์ทางด้านวรรณคดี เพราะฉะนั้นศัพท์ทางด้านวรรณคดีก็จะเกี่ยวข้องกับอะไรได้บ้าง ชื่อภาพพจน์ต่างๆนะครับ ชื่อภาพพจน์นะครับ ชื่อรูปแบบวรรณคดีวรรณกรรมประเภทต่างๆด้วยนะครับ ต่อไปคำศัพท์ทางด้านกฎหมายนะครับคำศัพท์ทางด้านกฎหมายก็จะเกี่ยวข้องกับคณะไหนมากที่สุดลูก ศัพท์ทางด้านกฎหมายก็จะเกี่ยวข้องกับศัพท์ ของคณะนิติศาสตร์นะครับ หรือบางส่วนก็อาจจะเกี่ยวข้องกับรัฐศาสตร์ด้วยนะครับ เช่นคำว่าศาลโลกนะครับศาลภาษาอังกฤษบัญญัติมาจากคำว่า court นะครับ World Court ก็คือศาลโลก Copyright ลิขสิทธิ์นะครับ นิติศาสตร์ law คำนี้ไม่ได้มีในหนังสือแต่เป็นคำศัพท์ที่น่าสนใจมากนะครับนักเรียนจดศัพท์นี้ไปเพิ่มเนาะคำว่าอนุญาโตตุลาการนะครับ อนุญาโตตุลาการลองเดาซิลูกมาจากคำว่าอะไรครับ มันมาจากคำว่าอนุญาตถูกไหม มาจากคำว่าอนุญาตบวกตุลาการ ตุลาการน่าจะเกี่ยวกับชั้นไหนลูก ชั้นศาลถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นอนุญาโตตุลาการเนี่ยจะเป็นคณะนะครับที่ทำหน้าที่ตัดสินชี้ขาดในคดีต่างๆนะครับ อย่างเช่นอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศก็คือเป็นการตั้งคณะบุคคลขึ้นมานะครับ เพื่อตัดสินชี้ขาดในคดีต่างๆ คดีนั้นๆระหว่างประเทศนะครับ ก็เป็นคำศัพท์ทางด้านกฎหมาย ต่อไปคำศัพท์ทางด้านดนตรีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อเครื่องดนตรีต่างๆ ชื่อการประพันธ์เพลงต่างๆ อย่างเช่นคำว่ากุญแจเสียงนะครับ ทำเป็ดนะครับ วาทยากร เนื้อเพลง เนื้อเพลงว่าจาก lyric นะครับ วาทยากรมาจากสองคำบวกกันคือวาทยะบวกอากร อากรจำคำศัพท์ไว้ครับนักเรียนถ้าเจออากรไม่ได้แปลว่าภาษีอย่างเดียวครับ อากรมันแปลว่าอะไรกรปกติแปลว่ามือถูกไหมลูกกรแปลว่ามือเพราะฉะนั้นมันมีนัยยะหมายถึงอะไรอากร ผู้ที่ลงมือผู้ที่กระทำวาทยะพาทยะคืออะไรลูกวาทะคือเกี่ยวกับอะไรการพูดจะพูดออกมาได้ต้องมีอะไรลูก มีเสียงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นวาทยากรคืออะไรเอ่ย conductor ก็คือผู้ที่กำกับผู้ที่ควบคุมเสียงของดนตรีเวลาบรรเลงวงนั่นเองนะครับ ต่อไปคำศัพท์วิชาการทั่วไปนะครับอย่างเช่นชื่อเรียกสิ่งของเอทิลแอลกอฮอล์อันนี้ก็เป็นคำทับศัพท์นะครับสูจิบัตร บัญญัติมาจากคำว่าโปรแกรมสูจิบัตรก็คือจะเป็นโปรแกรมเหมือนเป็นสมุด handbook คู่มือนะครับว่าวันนี้รายการแสดงวันนี้จะมีอะไรบ้างนะครับกิจกรรมในวันนี้มีอะไรบ้างนะครับหรืออย่างโลกาภิวัตน์ก็มาจากคำว่าโลกาบวกอภิวัตน์นะครับบัญญัติมาจากคำว่า globalization global ก็คือโลกของเรานั่นเองนะครับสังเกตอภิวัตน์ตรงนี้ไม่ใช่วัฒนานะครับวัฒนะนะครับ ใช้ตัวต่อเต่านอหนูการันนะครับ ต่อไปศัพท์ที่มีเยอะที่สุดเลยในวงการวิชาการและวิชาชีพก็คือศัพท์ทางด้านเทคโนโลยีนักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่าเทคโนโลยีปัจจุบันของเรามันก้าวหน้าไปเร็วมากในเมื่อมันก้าวหน้าไปเร็วมากเราเลยมีการสร้างคำศัพท์ใหม่นะครับหรือบัญญัติคำศัพท์ใหม่เนี่ยมาใช้เรียกแทนหรือบางครั้งอาจจะใช้คำทับศัพท์ไปเลยนะครับอย่างเช่นคำว่าแฟ้มข้อมูลหรือคำว่าแฟ้มคนส่วนใหญ่เข้าใจว่าคำว่าแฟ้มเนี่ย เป็นคำภาษาอังกฤษจริงๆไม่ใช่นะครับแฟ้มเป็นคำภาษาไทยที่บัญญัติมาจากคำว่าไฟล์นะครับ อย่างคำว่าดิจิทัลดิจิทัลเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นคำทับศัพท์เราก็เลยมีการบัญญัติศัพท์นะครับเป็นคำว่าเชิงเลขนะครับ ต่อไปเครือข่ายก็บัญญัติมาจากคำว่า network นะครับจอภาพผนึกเหลวก็เป็นคำศัพท์นะครับที่มาจากจอ LCD ที่เราเรียก L ก็คือ liquid นะครับ C ก็คือ crystal D คือ display สิ่งที่แสดงนะครับ จบในเรื่องแรกก่อนนะครับสรุปความรู้ศัพท์วิชาการและวิชาชีพนะครับศัพท์วิชาการและวิชาชีพจะเกิดจากการสร้างคำศัพท์2ประเภทจำได้ไหมเอ่ยเราอาจจะเอาคำเดิมมาใช้ในวงการวิชาการและวิชาชีพต่างๆได้เอาคำศัพท์เดิมมาเราเรียกว่าคำทับศัพท์นะครับแต่ถ้าหากมีการสร้างศัพท์ใหม่อาจจะใช้คำไทยคำบาลีสันสกฤตหรือผสมการประกอบกันระหว่างไทยกับอังกฤษบาลีกับอังกฤษอย่างนี้เราถือว่าเป็นการบัญญัติศัพท์ขึ้นที่เราเรียกว่าคำ ศัพท์บัญญัตินั่นเองนะครับซึ่งวงการวิชาการและวิชาชีพที่เราเรียนไปในวันนี้กว้างๆเลยทางด้านเทคโนโลยีการแพทย์การศึกษานะครับการด้านกฎหมายทางด้าน ธุรกิจนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ทีนี้ จบในเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูแบบฝึกกันเนาะใครที่ยังไม่ได้ทำนะครับนักเรียนเข้าเว็บนะครับแล้วดูแบบฝึกที่ 2.3 นะครับเข้าเว็บครูเนาะจะมีแบบฝึกที่ 2.3 อยู่นะครับ ใครที่อยากจะรู้ว่าเฮ้ยคำศัพท์นี้นะครับมันมาจาก ภาษาไหนมันเป็นศัพท์วิชาไหนมันเป็นทับศัพท์หรือศัพท์บัญญัตินักเรียนเปิดเว็บนี้ได้เลยนะครับของราชบัณฑิตยสถาน นะ ส่วนหน้าเว็บไซต์ครูตรงนี้ก็มีอัพ point ที่สอนไปในวันนี้ด้วยนะครับจากโปรแกรม Canva แล้วก็ลองดูคลิปนี้นะครับตอบคำถามนะครับ สักครู่นะคะ
แล้วสีแป้งมีแค่2สีก็คือ02สำหรับคนขาวแล้วก็เบอร์03สำหรับคนผิวสองสีเท่านั้นเองนะก็คือมีให้เลือกแค่เดียว มันจะ
เดี๋ยวลองดูคลิปนี้แล้วดู คำศัพท์นะครับ
ทำให้รูขุมขนเราทุกวันเนี่ยค่ะค่อยๆแบบหายตัว อันนี้เบามากเลยเบามากเนี่ยนะคะ
แล้ว
นะคะแล้วก็มีแบบ SPF 30 PA ด้วยวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการมอบของดีให้กับ ที่เรารักด้วย
ตกลงใช่ไม่ใช่ แกเป็น ใช่ ไม่เปลี่ยน ไม่ได้ไม่ใช่
วันนี้ใช้ Windows 95หรือเปล่า
เปล่า
เฟซบุ๊กเวอร์ชันแรกหน้าตาเป็นไงจำได้ไหม
จำไม่ได้
ไมเคิลแจ็คสัน
ไม่
เห็นเด็ก
เปล่า
ก็อยู่ไกลๆร้องเรียกให้มา
จะเปลี่ยนทุกช็อตแบบนี้ใช่ไหม หยุดเปลี่ยน หยุดเถอะ
มันเป็นสิทธิมนุษย์ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในการเปลี่ยนหน้า
หยุด
อย่ามัวเถียงกันจะตกเครื่องแล้ว
หยุดอัปเดตเฟิร์มแวร์
ลืมยาแก้แพ้เอาไป
กลัวแล้วขอเถอะ
กินด้วยนะเดี๋ยวจะไม่เสร็จไปเตือนแล้วอย่าลืมจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าบัตรเครดิตโอนเงินให้พี่หุ้ยค่าภาษีรายเดือนค่าภาษีค่าภาษีรายเดือนภาษีรายเดือนภาษีรายเดือน
รองเท้าที่เธอชอบกำลังลด 20% นะแล้วอย่าลืมซื้อกล้องด้วยล่ะ
ร้านซูชิที่ต้องจองล่วงหน้าปีนึงอะแบบจองไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะวันที่12อ่ะไปกินได้
จำได้ว่าเราอยากกิน
เออดีวะรีบไปทำอย่างอื่นไปเดี๋ยวกระเป๋าเดินทางตอนนี้เอง จะได้รีบไปหยิบพาสปอร์ตเดี๋ยวขับรถไปส่ง
เดี๋ยว นี่ขับรถเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่
เมื่อกี้เวอร์ชันใหม่ขับรถได้
ยังไม่เปลี่ยนกลับจริงๆใช่ไหม
วันนี้ยังใช้ Windows 95อยู่ปะล่ะ
ขอบคุณนะเฟิร์น
เราก็รักเธอเหมือนเดิมแหละ
ทีนี้เรามาดูนะครับว่า ในเรื่องนี้นะครับที่ดูไปคำว่าพาสปอร์ตนะครับบัญญัติเราได้คำว่าหนังสือเดินทางหรือใบอนุญาตการเดินทางนักเรียนตอบนะครับในเว็บด้วยนะครับ แล้วก็ข้อใดไม่ใช่คำศัพท์ทางด้านเทคโนโลยีลองดูนะครับWindows 95 Firmware Facebook หรือช็อตนะครับการเปลี่ยนรูปทุกช็อตอย่างนี้นะครับต่อไปข้อ 3 4 5 ดูดีๆนะครับให้นักเรียนยกตัวอย่างคำทับศัพท์นะครับขออภัยยกตัวอย่างคำศัพท์วิชาการทางด้านกฎหมายที่ปรากฏในวิดีโอส่วนใหญ่จะตอบกันมาผิดเนาะในวิดีโอมีคำศัพท์ทางด้านกฎหมายอยู่ลองยกตัวอย่างมา1คำนะครับศัพท์ทางด้านการแพทย์ยกมา1คำและศัพท์ทางด้านธุรกิจในวีดิทัศน์นี้นะครับยกมา1คำนะครับ และสามารถทบทวนได้นะครับจากเว็บไซต์ของครูนะครับในหน่วยที่ 2.3 นะครับ5 นาทีนี้ใครมีข้อสงสัยนะครับนักเรียน เปิดไมค์และถามครูในนี้ได้เลยครับเพื่อนจะได้เข้าใจด้วยนะครับมีไหมเอ่ย ข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ศัพท์วิชาการและวิชาชีพนะครับ วันนี้มากันทั้งหมด 76 คนเลยตอนนี้ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะรายการในเช้าวันนี้เนาะแต่เช้าเลย ยังไงเดี๋ยวนะครับ ครูจะอัดวิดีโอเดี๋ยวแจ้งเพื่อนด้วยเนาะครูจะอัดวิดีโอนะครับสำหรับคนที่เข้ามาไม่ทันหรือติดธุระไม่ได้มานะครับ ให้นะครับแล้วอัพลงในเว็บนี้แหละหน้าเว็บนี้นะครับ ถ้าไม่มีข้อสงสัยเดี๋ยว 11 โมงนะครับ 11:15 น.นะครับเจอกันอีกหนึ่งรอบนะครับเดี๋ยวครูขอ หยุดนะครับยุติการอัดในหน่วย 2.3 เพียงเท่านี้ก่อนนะครับและเดี๋ยว 11:15 ครูจะส่งลิงก์ให้นะครับเพื่อจะเจอใน 2.4 และครูจะอัพวิดีโอนะครับที่สอนวันนี้ลงในหน้าเว็บนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันเนาะอีก ประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับเดี๋ยวเจอกันครับขอบคุณครับ